สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade อีกครั้งนะคะ วันนี้เห็นเครื่องนี้แบบนี้แล้วนะคะ ใช่แล้ววันนี้เราจะมาทำขนมปังกันอีกแล้วค่ะ วันนี้มาทำขนมปังไข่เบคอนนะคะ มาทำขนมปังแบบว่าแทนอาหารเช้ากันบ้าง แทนมื้ออาหารกันบ้างนะคะ วันนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการผสมของเหลวกันก่อนเลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำนมนะคะ นมสด แล้วก็ยีสต์นะคะ โอเค ใส่ยีสต์ลงไปนะคะ เขาแบบกระจายตัวแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผสมเขานะคะ สักหน่อยหนึ่งให้เขาเข้ากันเบาๆ สปีดแบบต่ำๆนะคะ โอเค หลังจากนี้นะคะ เราก็จะใส่แป้งขนมปังนะคะ เกลือแล้วก็นมผงลงไปนะคะ เริ่มจากแป้งขนมปังกันก่อนเลย นี่ อุ้ยแป้งขนมปังวันนี้ก็ยังคงเป็นแป้งขนมปังเกาหลีนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย นี่นะคะ นี่นะคะ แบบนี้ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่มีนะคะ ก็ใช้แป้งขนมปังธรรมดาก็ได้ ถุงเขียวๆนะคะ ของไทย ต่อไปก็เป็นนมผงค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลจริงๆต้องใส่ไปตั้งแต่แรกแล้วนะ ลืม <laughs> เกลือก็จะใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะพอเขารวมเป็นก้อนแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่เนยสดลงไปเลยค่ะ ลงไปนวดกับแป้งขนมปังนะคะสำหรับในขั้นตอนการนวดหลังจากที่เราใส่เนยเข้าไปแล้วนี่นะคะ เราก็จะใช้เวลานวดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเครื่องตีของใครมีพลังมากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่นวดมือเนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนี่แหละค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาเช็คฟิล์มกันดูสักหน่อยดีกว่านะคะ แอนตีไปประมาณ สิบห้า นาที แต่ด้วยความที่เครื่องนี้เขาแบบว่าเขาแบบตีเก่งมากสำหรับแป้งขนมปังนะคะ ก็จะได้เนื้อฟิล์มเนี่ยขึงเป็นฟิล์มได้แบบนี้แล้วเราก็จะหยุดเลยนะคะ หยุดแต่เพียงเท่านี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะจัดการรูดโดของเขาออกมาเป็นก้อนนะคุณผู้ชม เอาละตอนนี้นะคะ เราก็จะ ปาดเอาโดออกมา ทั้งหมดนะคะที่ติดขอบโถอยู่ นี่ เครื่องนี้คือแบบตีเก่งมาก นี่ใช้เวลาไปประมาณ แค่สิบนาทีเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้วเนี่ยก็จะพักเขาไว้นะคะ ให้ขึ้นฟูเป็นสองเท่านะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะนี่ ก็จะพักเอาไว้ในชาม ให้เขาพักผ่อนนะคะ ขึ้นฟู เป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงด้วยกันนะคะ ไปพักน้องไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ครบหนึ่งชั่วโมงกันแล้วนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เรามานี่ น้องขึ้นมาเต็มเต็มชามเลยนะคะ แกะดูกันดีกว่า โอ๊ยตายตายตาย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะนำ โดนะคะออกมาขึ้นรูปนะคะ ไล่ลมนะคะสักหน่อย นะคะ เราก็จะตัดแบ่งออกเป็น หกก้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะคลึงกลมนะคะ แล้วก็ พักไว้ก่อนที่เราจะขึ้นรูปเนี่ย ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ก็พักไว้ สิบห้า นาทีนะคะ หาอะไรคลุมไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาแห้ง ตอนนี้นะคะเราพักขนมปังที่เราแบ่งเอาไว้ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาขึ้นรูปลงพิมพ์กันนะคะ นี่ น้องก็จะกลมๆแบบนี้เลย ตอนนี้เราก็จะนำมา คลึงให้กลมนะคะ เราก็จะนำมาใส่ลงพิมพ์กัน แต่ว่าวิธีการใส่ลงพิมพ์นี้เราจะใส่ไข่ใส่เบคอนลงไปด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกดตรงกลางนะคะ ให้เขาแบบ แบนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ขันข้าวนะคะ ที่เราใช้วันนี้ รองด้วยฟอยล์สักนิดนึงนะคะ กดลงไปตรงกลางให้ ตรงกลางเนี่ยเขาแบบ แบนๆนะคะ ขยายให้ ตัวแป้งเนี่ยเขาใหญ่กว่าพิมพ์สักนิดนึง ก็ใส่ลงไปชืบ นี่แบบนี้เลย ก็กดตรงกลางให้เขาแบบ แบนๆลงไป แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งเขาไว้แบบนี้เนี่ย อีกหนึ่งชั่วโมง ค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด หก พิมพ์ด้วยกันนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้นะคะอีก หกสิบ นาทีนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราพักขนมปังได้ที่แล้วนะคะ นี่น้องก็ขึ้นฟูอวบอึมขึ้นมาเลยนะคะ เนี่ย ตอนนี้เราจะมาทำการใส่เบคอนแล้วก็ไข่เข้าไปค่ะ เราก็จะใส่ลงไปทางที่แบบ ยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อความสะใจ มายองเนสหน่อยดีกว่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ชีสค่ะ ชีสที่เราหั่นเตรียมเอาไว้นะคะ ปึ๊บ แปะลงไปเลย ปึ๊บ ตามด้วยไข่นะคะ ไข่ไก่วันนี้เราใช้เบอร์ ไข่เบอร์เล็กนะคะ เบอร์สาม เบอร์สาม เบอร์สี่ เล็กสุดเลย ตอกลงไปเลย สำหรับใครที่กลัวล้นกลัวไหลแบบนี้ก็คือ ใช้ไข่นกกระทาได้นะคะ แต่ทางนี้คืออยากได้แบบไซส์แบบ ไซส์อิ่มอะ ทำเอาอิ่ม นี่นะคะ โอเค น้องพร้อมที่จะเข้าอบแล้วนะคะ ตอนนี้เราอุ่นเตาอบรอไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเตาอบกันเลยดีกว่าค่ะ มาแล้วนะคะคุณผู้ชม โอ้โห มันแบบว่า น่ากินสุดๆ ขนมปังไข่เบคอนนะคะ มายองเนสนะคะ วันนี้ มาออกมาจากพิมพ์แล้วนะคะ นี่เพื่อความสวยงามนะคะ เราก็จะแต่งด้วยใบพาสเล่เล็กน้อยนะคะ แต่ถามว่าทานไหมก็ก็ไม่ทานนะคะ <laughs> นี่เป็นยังไงบ้างเอ่ย หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแหวกดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะว่าน้องไข่ดาวของเรานะคะ เป็นไงบ้าง ตื่นเต้นอ่ะ มันแบบ โอ้ ดีมาก นี่นะคะคุณผู้ชม เห็นแล้วหิวมาก จัดไปสักคำ อร่อยค่ะ สำหรับไอเดียมื้อเช้านะคะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะสำหรับ ขนมปังไข่เบคอนนะคะ ก็เรียกได้ว่าชิ้นเดียวเนี่ยก็อยู่ท้องจนถึงเที่ยงเลยล่ะสำหรับใครที่ทำเป็นมื้อเช้านะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิป ขนมปังไข่เบคอนวันนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ